สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะ นี่วันนี้เรามาอยู่ที่นี่ เอาเลยอาจารย์ถ่ายเลยดูอยู่ที่พระธาตุลำปางหลวงนะคะ คุณผู้ชมนี่
เนี่ยให้เห็นเขากำลังถ่ายรูปกันนู่น
นี่กำลังถ่ายรูปกันทางนั้นเลยเนี่ย เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ คุณผู้ชม
<chuckles>
ก็เดี๋ยวทางนี้จะมีรถม้ารถม้าแบบว่า ใครจะถ่ายรูปกันน้องม้าแล้วก็รถสวยๆ เสียค่าถ่ายรูปสิบบาทนะคะ คุณผู้ชม ก็นี่เลย ถ่ายรูปกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน นี่พระธาตุลำปางหลวงนะคะ อยู่ที่ตำบลลำปางหลวงอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนี่ค่ะ
มีป้ายด้วยนะแต่งกายไม่สุภาพ
ไปเลยคุณผู้ชมเห็นไหมคะ สวยมากเลย
โอ้ยสวยงามมากเลย
สวยมากคุณผู้ชมถ้าใครมาลำปางนะคะ เป็นอีกหนึ่งที่ที่ผู้คุณผู้ชมไม่ควรพลาดนะคะ ต้องมานะคะ มากราบไหว้กราบสักการะพระธาตุลำปางหลวงกันนะคะ สวยมากเลยคุณผู้ชม
สวยมากเลยประตูเนี่ย
ใช่เขาเรียกซุ้มเหรอหรือ
เออ ซุ้มประตู ซุ้มประตู
สวยมากค่ะคุณผู้ชม เป็นศิลปะวัฒนศิลปะแบบไหนอะล้านนาไม่ใช่
เนี่ยน่าจะเป็นสไตล์ล้านนานะ
สวยอะ อืมไป เราเข้าไปข้างในกัน ก็มี แอลกอฮอล์ ให้ล้างมือนะคะ อึ๊บ เข้ามาด้านในแล้วคุณผู้ชม
ปาไปไก่กินแล้วกินนี่แน่แล้ว เอาไปไก่ก่อนเนี่ย ที่เดินก่อนแอบเลย
นี่คือบริเวณด้านในคุณผู้ชม เจ้าล้านทอง น่าจะเป็นองค์ที่อยู่ใน ด้านในนะคะคุณผู้ชม
อ่าลอยฟ้าถวายองค์พระธาตุนะครับ ทำบุญผ้าป่าถวายองค์พระธาตุนะครับ ทำบุญผ้าป่าถวายองค์พระธาตุนะครับ
ทำบุญ อ่า ทำบุญผ้าป่าถวายองค์พระธาตุนะคะคุณผู้ชม แม่ป้าพรขอ ขอทำบุญแล้วก็ขอพรเพื่อคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ
ครับโชคดีครับองค์พระธาตุคุ้มครองครับห้าโมงเย็นขึ้นถวายนะครับโชคดีนะ ครับองค์พระธาตุคุ้มครองครับ
อ่าฝาก
น้ำเย็นๆขึ้นถวายนะครับ
ค่ะ
ถ้าลุงห้องน้ำ
ฮะ
ห้องน้ำอยู่หลังวัดนะ
นะครับ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำออกดูเลี้ยวขวาเนี่ยนี่
ออกประตูเลี้ยวขวา
ออกตรงนี้
อ่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายต้นไทร
ครับอธิษฐานครับขอพรในพระธาตุครับ
จับแล้วกี้เขานอนอยู่ข้างตรงนู้น
เนี่ย
ครับผม
โอ้ใช้ได้เลย
เออ แสดงแสดงเป็นคนทักทายเก่งเขาปิดปากไว้นะ <laughs> ตัวนั้นทักทายเก่ง ไหนไหนต้นไทร
เนี่ยข้างในเนี่ยเนี่ยด้านข้างนี่จับเลย
จับได้
เนี่ย โดนเลย อีนุนป่ะ เขียงกันได้
เออไปแกล้งมันแน่
เนี่ย
ไปเอามือตีด้านบนนะ
ประตูนะเลี้ยวขวา
อันนี้ขึ้นไปตีระฆัง ซุ้มระฆังอ่ะเขาเรียกอะไรนะซุ้มระฆังนะ
อืม
ภาคกลางเขาเรียกซุ้มระฆังแต่ว่าทำไมจะมี
ไม่รู้เหมือนกัน
มีเยอะเออ เป็นรูปปั้น
เรามาเจอกระเบื้องแบบนี้แล้ว <laughs> ทางเหนือแต่กระเบื้องหลังคาเขาจะเป็นแบบนี้นะ
เออ สไตล์ล้านนานะ
อืมไปไปเข้าจ้ะ
เหมือน คล้ายๆกับ ที่หลวงพระบางเลย
อืม
มีต้นไทรยักษ์เข้ามา
ใช่ใช่แล้ว
เนี่ยต้นไทรยักษ์ค้ำหน้าดูเนี่ย
คุณผู้ชม ก็เดินเข้าประตูมาก็จะมาเจอ โอ้โหคุณผู้ชม เนี่ยอลังการมากอันนี้ต้นอะไรอ่ะ อันนี้ต้นอะไรต้นตาลเหรอ ใช่ไหมเนาะน่าจะใช่อ่ะ เนี่ยผูกผ้าสามสีด้วย น่ะ ผูกผ้าสามสีแล้วจะให้คุณผู้ชมชมนี่ Amazing มากต้นต้นไทร อย่างยักษ์เลยยังไม่เคยเจอใหญ่เท่านี้มาก่อนเลยแล้วคุณผู้ชมเขาทำไม้มาค้ำไว้ด้วยนะ เนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ต้นไทร ต้นโพ ใบมันเป็นใบโพนี่ ไม่ใช่ต้นไทรนะคุณผู้ชมเดี๋ยว เดี๋ยวผิด ใบมันเป็นใบโพอ่ะ ต้นโพยักษ์เลย เนี่ยกิ่งเขาออกมาอย่างนี้เขากลัวหักนะเขาจะเอาไม้ค้ำไว้เต็มเลยเนี่ยคุณผู้ชม ไม้เนี่ยไม้ค้ำกิ่งไว้ เขาก็ไม่ได้ตัดออกด้วยนะเนี่ย โห นี่ คุณผู้ชม เนี่ย ต้นโพ โอ้โห ไม้ค้ำเยอะมาก ทางนู้นก็มีอีก ต้นไทรมันคือต้นนี้ที่มันติดกันกับต้นตาล แต่ว่าต้นที่เขาค้ำไม้นี้คือต้นโพค่ะคุณผู้ชม เนี่ย ต้นโพ อืม เนี่ย อืม โอ้โห อ๋อต้นเล็กเขาก็ค้ำคุณผู้ชมคะไม่ใช่ค้ำแต่ต้นใหญ่นะ แสดงว่าต้นโพกับทางทางนี้เขาต้องมีความหมายอะไรกันแน่ๆเลยนะ เนี่ยต้นเล็กเงี้ยเขาก็ค้ำนะ เนี่ยค่ะ ค้ำไปยันนู่นเลยคุณผู้ชม โอ้ ค้ำทุกต้น ต้นโพเขาค้ำทุกต้น แล้วก็ต้นตาลเนี่ยเขาจะผูกผ้าสามสีหมดเลยคุณผู้ชม นี่ ต้นตาลทางนี้เขาก็ผูกผ้าสามสี อุ้ยป้าพรก็เดินมาเรื่อยเลยนะ หมาเขาก็มีแหละ เออระวังลูกตาลหล่นมีการบอกลูกตาลหล่นเลยนะคุณผู้ชม เนี่ยลูกตาลก็มาผูกผ้าสามสีไว้ โอ้ วัดกว้างมากเลยค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นพระพุทธสิงห์เพชรมิ่งมงคลนะคะ เป็นพระพุทธรูปศิลปะเชียงแสนนะคะอันนี้ สร้างขึ้นเพื่อให้เสด็จพ่อรเก้านะคะ ตรงตอนมีพระชนมายุครบแปดสิบสี่พรรษา คุณผู้ชม สวยด้วย พระพุทธสิงห์เพชรมิ่งมงคลนะคะคุณผู้ชม สาธุนะคะ คุณผู้ชมคะ ป้าพรพาเดินต่อ คุณผู้ชมคะเป็นยังไงกันบ้างคะป้าพรพาเดินชมพระธาตุลำปางหลวงนะคะด้านในนะคะ
กว้างมาก
ก็กว้างมากนะคะอาจจะไม่ครบทุกจุดด้วยอะค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาเดินให้เต็มที่เลยนะคะให้ครบทุกจุดนะคะแนะนำเลยนะคะ เวลาผ่านเอ่อมาทางเส้นที่จะวิ่งขึ้นเหนือนะคะคุณผู้ชมวิ่งเออแวะเข้ามานะคะแวะเข้ามา กราบไหว้พระธาตุนะคะแล้วก็มาเก็บภาพสวยๆนะคะสวยมากสวยมากคุณผู้ชมเนี่ย นะคะขอบคุณนะคะคุณผู้ชมขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมและติดตามขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะเพื่อนใหม่เข้ามาอย่าลืมกดติดตามนะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยที่จะไม่พลาดคลิปหน้าของเรานะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
พระเวียดนามมาด้วยนะ
อืม